สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อันนี้ออเดอร์ในร้านใช่ไหมฮะอ๋อโอเคป่ะออเดอร์ในร้าน เอฟ ซี
ได้เลย
สวัสดีนะครับพี่สวัสดีครับ อ๋อโต๊ะนี้นั่งได้หมดเลยใช่ไหมพี่ครับไป เอฟ ซี แบงค์ใหม่ไหม เรามานั่งในดีกว่านี่แบบเงียบๆอยู่คนเดียว
Introvert
อยู่ลำพัง introvert introvert ไปหรือเปล่าวะ ออเดอร์ดิรออะไรอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับที่ร้านตัวไหนเป็น signature บ้างครับ
Signature ของทางร้านก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นหมูเด้งห่อเส้นไว้ข้างในค่ะลูกค้าสามารถเลือกเส้นได้
อายา บอมไข่ชีส
ใช่
เจเดอร์ใหญ่ที่สุดก็อ๋อนี่ไงชามใหญ่ที่สุด เอฟ ซี ครับเตี๋ยวชามยักษ์ร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ค่ะ
เรามาแบบนักกินจุแล้วก็มีน้องไข่ดำ
น้องไข่ดำ ใช่ค่ะ จะเป็นหมูเด้งห่อไข่เยี่ยวม้าค่ะ ถ้าน้องไข่เยิ้มก็จะเป็นหมูเด้งห่อซอสชีส
มีน้องไข่ชมพู
ของเราเองหรือเปล่านะ
ไข่ดำไข่ดำงั้นเดี๋ยวเราสั่งเอาเป็นชามยักษ์ในสองชามก็ได้ครับ
เยิ้มค่ะ ได้
ที่ร้านจะมี signature จะเป็นเส้นเออเขาเรียกว่าเส้นอัญชันป่ะครับเส้นเล็กอัญชัน
ใช่ค่ะ เป็นเส้นเล็กอันใส่ที่ร้าน
เล็กอัญชันชามยักษ์หนึ่งแล้วก็เป็นบะหมี่หนึ่งครับใช่ครับแล้วก็เป็นบอมไข่ชีสเส้นเล็กหนึ่งหมี่เหลืองหนึ่งก็ได้ครับเอาเป็นสองเลยครับแล้วก็น้องไข่ดำนี่นี่ไม่ได้น้องไข่ดำน่าสนใจน้องไข่ดำสองชามครับเป็นเส้นเหมือนกันก็ได้ครับแล้วก็เมื่อกี้บอกอะไรนะเป็นตัวแห้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แห้งก็จะมีแห้งโบราณ แห้งโบราณที่เป็นซอสแห้งแล้วก็แห้งต้มยำค่ะ
เอาแห้งโบราณกับแห้งต้มยำก็ได้ครับเอาเป็นเส้นเล็กทั้งคู่เลยครับผมน่าจะโอเคนะประมาณนี้ก่อนเนอะเดี๋ยวโต๊ะว่างไม่พอนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยสั่งเพิ่มใน เอฟ ซี ครับอุ้ยเมนูเขาเยอะมากเลยนะอุ้ยข้าวก็มีนะอาหารจานเดียวพวกข้าวก็มีเนอะมีข้าวมีตำมียำนะครับ ใช่จะกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินเตี๋ยวต้องดื่มน้ำเปล่าน้ำเปล่าลิปตันใครเอาอะไรป่ะ
อันนี้คืออะไร
อ๋อนี่คือข้าวโจค่ะ
ใช่เหรอ
นี่
ไม่ใช่ มันคือ
เครื่องปรุงเหรอ
ใช่
เฮ้ย
มันคือที่ใส่เครื่อง
แล้วดูดิ เอฟ ซี ดูเครื่องปรุงเขาดิ
อ๋อเออที่ใส่เครื่องปรุง
น้ำตาลพริกเนอะ
วิอันเนี้ย
น้ำส้มสายชูปะ
อ่า
อ่าเอาก็มีเป็นแบบเออเจ๋งดีเนอะอันนี้อันนี้ผมว่าแม่งเข้าได้หรือเปล่าวะเนี่ย ค่อนข้างกังวลมันคือเครื่องปรุง
เอาขวดนมดีกว่าไหมเรา
มันคือเครื่องปรุงนะ เอฟ ซี เราขวดนมดีกว่าน่ารักน่ารักนะฮะเดี๋ยวรออเดอร์เมนูอาหารมาสักครู่เดียวนะครับ
น่ารักใช่
เอฟ ซี ครับ
ได้ครับผม
เป็นร้านที่ตะกี้ผมเข้ามาฉี่ฉี่แบบไม่ค่อยสบายใจนะครับ เอฟ ซี ดู นี่ ดูครับตุ๊กแก แมงมุมผีแล้วเมื่อกี้ผมยืนฉี่ตรงนี้แล้วดู <laughs> แล้วพอผมเงยหน้าขึ้นไปโอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องแล้วดิโอ้โหนี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะทำให้อยู่นะอยู่ได้นาน
อยู่นานขึ้น
อันนั้นคือไล่เราออกไป
อ่า เออมึงชอบเลย
<laughs> มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างใน
เออ